เธอก็เข้าร่วมด้วยนะคะ แต่ก็มาช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นค่ะ วิทนีย์ก็เสียชีวิตเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะคะ ที่โรงแรมในนครลอสแอนเจลิสอายุ 48 ปี ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิต ผลชันสูตรจะออกมาอย่างเป็นทางการในอีกประมาณสัก 8 สัปดาห์ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ครอบครัวก็เรียกว่าได้ติดตามสื่อหรือว่าดูจากเว็บไซต์เอาแล้วกัน
อ่ะ
มาที่งานคาร์นิวัลกันบ้างนะคะทั้งที่บราซิลนะคะ รวมไปถึงที่อิตาลีด้วยนะคะ เริ่มกันที่นครริโอเดนะคะ
มา
ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งในและก็ต่างประเทศค่ะ ออกมาสนุกสนานกันเต็มที่นะคะสไตล์แซมบ้าค่ะ ผู้คนก็เต้นตามจังหวะกลองด้วยนะคะ นี่ก็เป็นงานในช่วงกลางวันนะคะ คนก็แต่งชุดแฟนซีสีสันกันมานะคะ เรียกว่ามีความสนุกสนานกันในแบบที่แตกต่างนะคะ
มามา แล้ว ไป
นักท่องเที่ยวก็บอกว่างานคาร์นิวัลที่บราซิลเนี่ยไม่เหมือนกับที่อื่น คนก็จะไปรวมตัวกันที่แซมบ้าโดมนะคะ เพื่อชมคณะนักเต้นแซมบ้าเมืองด้วยนะคะ ก็จะมีคณะกรรมการใดมาคอยตัดสินรางวัลกันนะคะ
โอ้โหเก่งจังเลย
นี่ก็เป็นงานที่เป็นไฮไลท์ของงานนะคะการ
อ่ะลุกไปลุก
ไม่เห็น
ล่องเรือชม
เรียบนะ
ก็เป็นไฮไลท์ของการท่องเที่ยวที่อิตาลีเขาด้วยคือชมบ้านเมืองจากกลางเมืองด้วยนะคะ
เลย
ก็จะมีคณะกรรมการใดมาคอยตัดสินรางวัลกันนะคะ
โอ้โหเก่งจังเลย
นี่ก็เป็นงานที่เป็นไฮไลท์ของงานนะคะการล่องเรือชม
อ่ะลุกไปลุก
เรียบนะ
ก็เป็นไฮไลท์ของการท่องเที่ยวที่อิตาลีของการเด็กน้อยและเด็กเล็กก็มาด้วยนะคะนี่ที่คาร์นิวัลที่เวนิสของอิตาลีจากกลางเมืองด้วยนะคะ ก็จะมีคณะกรรมการใดมาคอยตัดสินรางวัลกันนะคะ
โอ้โหเก่งจังเลย
นี่ก็เป็นงานที่เป็นไฮไลท์ของงานนะคะการล่องเรือชม
อ่ะลุกไปลุก
เรียบนะ
ก็เป็นไฮไลท์ของการท่องเที่ยวที่อิตาลี
ผมไม่รู้จะมีนางงามจะมีอะไรแบบขบวนบุพชาติ
แข่งเรือไง ใช่
เออใช่ถูกต้องแกะสลักอะไรเยอะอ่ะของเราเนี่ยเยอะของเขาเนี่ย
งั้นเราจะเชิญชวนชาวบราซิลมาเที่ยวเมืองไทยกันเถอะค่ะ
คือถ้าเราจัดงานคาร์นิวาลรับรองหนาวพวกเนี้ยหนาว
เซ็งอ่ะ
จบแล้วเนี่ย
ยังค่ะมีอีกเรื่องหนึ่งขอปิดท้ายหน่อยนะคะ
เออใช่ลืมไป
ประธานาธิบดีเบนิโย อากิโนของฟิลิปปินส์นะคะ ตอนนี้กำลังถูก
เออ